สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 14 นาฬิกากับดิฉัน ชนนิกานต์ สุพิทยาพรกันสักครู่ วิศวกรรมสถานพบสน.สามเสนเอียง 2 มิลลิเมตร รอยแยกเพิ่ม เสาค้ำยันชำรุด ชี้ชัดเป็นผลจากการละเลยบำรุงรักษา สั่งห้ามเข้าพื้นที่เด็ดขาด ขณะกทม.ตรวจน้ำซึมถนนสามเสนอีกจุด บริเวณโรงเรียนวัดจันทร์สโมสร ยันไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ถนนทรุดหน้าโรงพยาบาลวชิระพยาบาล วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยร่วมกับทีมรฟม.ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงสร้างอาคารสน.สามเสนหลังถนนสามเสนทรุดตัว พบมีรอยแยกจากพื้นและผนังสน.สามเสนขยายตัวมากกว่าวานนี้ นอกจากนี้ยังพบเสาค้ำยันบางต้นชำรุด ไม่สามารถรับน้ำหนักได้ ส่งผลให้อาคารเอียงเข้าหาหลุมทรุดราว 2 มิลลิเมตร แม้ยังไม่สรุปต้องทุบอาคารสน.ทิ้ง แต่หากพังลงมาจะกระทบแฟลตตำรวจที่อยู่ติดกันโดยตรงเจ้าหน้าที่ประกาศห้ามประชาชนและครอบครัวตำรวจเข้าไปใช้อาคารและแฟลตโดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัย โดยผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าสาเหตุความเสียหายมาจากข้อบกพร่องด้านการดูแลรักษาโครงสร้าง โดยเฉพาะเสาค้ำยันที่เสื่อมสภาพ และถูกละเลยไม่ซ่อมบำรุง จนกลายเป็นปัจจัยเร่งทำให้โครงสร้างอาคารสน.อาจเสี่ยงพังถล่มขณะเดียวกันรองศาสตราจารย์วิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่ากรุงเทพมหานครได้ตรวจสอบจุดน้ำซึมบนถนนสามเสนตรงข้ามโรงเรียนวัดจันทร์สโมสร โดยยืนยันว่าเป็นคนละเหตุการณ์กับถนนทรุดหน้าโรงพยาบาลวชิระ พร้อมให้การประปานครหลวงตรวจสอบว่ามาจากท่อน้ำประปาหรือท่อระบายน้ำหลัก และใช้เครื่อง GPR สำรวจโพรงใต้ดินเพื่อสร้างความมั่นใจหากจำเป็นต้องปิดน้ำให้บริการกับประชาชนชั่วคราว ที่บ้านเลขที่ 6 หมู่ 4 บ้านนาว่า ตำบลด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย พลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 และผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมคณะ เข้าให้กำลังใจมอบสิ่งของเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธ ซึ่งเป็นกำลังพลสังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญพร้อมพูดคุยซักถามความเป็นอยู่ครอบครัวกำลังพลและยืนยันว่ากองทัพภาคที่ 2 โดยกองพลทหารราบที่ 3 จะดูแลสิทธิและสวัสดิการของครอบครัวผู้เสียสละอย่างดีที่สุดและขอสดุดีแด่กำลังพลผู้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
ทันข่าวครั้งต่อไปเวลา 15 นาฬิกาสวัสดีค่ะ